สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปอยไว Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันพาผู้ชายมาบ้านครั้งแรก จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ไปดูบ้านฉันเถอะ บ้านฉันออกจะรวยรวย ฮะ นี่บ้านเธอเหรอ ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย อีสกปรก ยังไม่หมดนะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยรู้ทำกับข้าว ฉันก็ทิ้งเรี่ยราดเลย พอดีว่าฉันทำไม่สุกแล้วก็ไม่อร่อยอะ แล้วที่มีโซดาแล้วก็ขวดโซดาแบบเนี้ย ฉันก็เลี้ยงเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งราดแบบเนี้ย ไปดูชั้นบนสิ ฉันก็มาเลี้ยงเพื่อนเหมือนกัน อยู่กับฉันได้ไหม ฉันชอบคุณมากๆ แหวะ อยากอ้วก ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โอ๊ย นี่แกเป็นไข้เหรอเนี่ย ใช่ไง ฉันเป็นไข้ด้วย เพราะว่าบ้านฉันสกปรกไงล่ะ ห้องนอนก็จะไม่ค่อยเลอะ แหวะ ฉันอยู่กับคุณไม่ได้หรอกนะ ฉันขอตัวก่อนแหละ อี บ้านนี้สกปรก อุ๊ย เกะกะขวางทาง แหวะ จะให้ฉันอยู่กับมันนะ ไม่นานนะ ฉันได้เป็นลมแน่ หุย หนีดีกว่า ไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวฉันค่อยเก็บให้นะ โอ๊ย โอ๊ย ฉันนี่หาผู้ชายมาตั้งหลายคนแหละ มีแต่คนรังเกียจฉัน โอ๊ย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ หาไม่ได้แล้วอะ ผู้ชายคนนี้เขาก็หล่อหล่อ ช่างมันเถอะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย